สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เช้านี้ที่สวีเดนก็ได้รับข่าวน่าเศร้านะน่าเศร้าเกี่ยวกับเกาหลีใต้ที่มีเครื่องบินตกหรือว่าเครื่องบินไถลหลุดรันเวย์นะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเกือบทั้งลำก็ว่าได้เนาะเดี๋ยวเราไปดูข่าวกันนะครับเพื่อนๆขานะในก็ ข่าวที่สวีเดนก็คือออกเมื่อตอนเช้านะเพื่อนๆขาเนาะแต่ก็รายละเอียดในก็ไปดูเนาะ ไปอัปเดตดูใน ที่แรกนะที่แรกก็คือกรุงเทพธุรกิจนะครับเพื่อนๆขากรุงเทพธุรกิจเนาะเขาก็ได้อัปเดตเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะเพื่อนๆขาเนาะ ค่าเจจูแอร์เนาะเจจูแอร์เสียชีวิตทั้งหมด ลูกเรือรอดแค่2คนนะเขาพาดหัวนะเพื่อนๆขาเนาะเครื่องบินลำนี้ก็บินจากกรุงเทพนะไปที่อู่ฮั่นนะหรือเปล่าเนาะมูฮั่นหรืออู่ฮั่นอะไรสักอย่างนี่แหละนะเครื่องบินนะ สนามบินนานาชาติเกาหลีใต้เนาะ สำนักงานดับเพลิงแห่งชาติเกาหลีใต้คาดนอกจากลูกเรือ2รายของสายการบินเจจูแอร์ที่ช่วยชีวิตออกมาได้ก่อนหน้านี้ที่เหลือคาดว่า อาจจะเสียชีวิตทั้งหมดค่ะเพื่อนๆขาเนาะ จากคลิปวิดีโอเนาะก็คือจากคลิปวิดีโอบันทึกภาพเหตุการณ์เครื่องบินสายการบินเจจูแอร์เนาะบินจากกรุงเทพไปลงที่สนามบินนานาชาติมูอันของเกาหลีใต้ในลักษณะล้อไม่กลางแต่ใช้ท้องของเครื่องบินไถลไปกับรันเวย์ ขณะที่มีควันลอยออกมาจากเครื่องยนต์ก่อนพุ่งเข้าชนกำแพงแล้วก็ระเบิดไฟลุกท่วม สำนักข่าว AFP รายงานคำพูดที่เจ้าหน้าที่สำนักงานดับเพลิงแห่งชาติเกาหลีใต้รายหนึ่งเผยกับญาติผู้โดยสารว่า ผู้โดยสารเนี่ยถูกเหวี่ยงออกจากเครื่องบินหลังเครื่องบินชนกับกำแพงทำให้โอกาสรอดชีวิตมีน้อยมากเครื่องบินเสียหายเกือบทั้งหมดการพิสูจน์อัตลักษณ์ผู้เสียชีวิตจึงทำได้ยากต้องใช้เวลาขณะที่เจ้าหน้าที่ก็กำลังค้นหาและกู้ศพนะครับเพื่อนๆน่าเศร้าเนาะน่าเศร้าเนาะน่าเศร้ารับ ปีใหม่อีกแล้วเพื่อนๆขาเนาะ แถลงการจากสำนักงานดับเพลิงเผยว่าผู้รอดชีวิตที่ช่วยเหลือ ออกมาได้เพียง2คนเป็นลูกเรือทั้งคู่ ที่เหลือคาดว่าเสียชีวิตทั้งหมดโดยผู้เสียชีวิตยืนยันแล้วในช่วงบ่ายนะในช่วงบ่ายอยู่ที่120คนเนาะส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากถูก นกชนหรือสภาพอากาศที่เลวร้ายนะแต่ดูจากคลิปแล้วคือมันล้อไม่กลางอ่ะล้อไม่กลางแล้วก็เอาท้องไถลแล้วก็มันความเร็วเร็วมากเหมือนกันตอน landing เนาะแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ชนกำแพงแล้วก็ระเบิดเนาะแล้วก็เห็นว่าส่วนที่ อีกข่าวหนึ่งก็บอกว่าส่วนที่2คนที่รอดอ่ะ หญิงคนชายคนเนาะแต่บางสำนักข่าวเขาก็บอกว่าเป็นลูกเรือ คนแล้วก็ผู้โดยสารคนบางข่าวก็บอกว่าเป็นลูกเรือทั้งสองคนเนาะแต่ที่เขารอดเนี่ยคือเขาอยู่ส่วนหางเนาะส่วนหางส่วนอื่นๆเนี่ยคือระเบิดแบบว่าไม่มีชิ้นดีนะคือส่วนหางเนี่ยคือยังพอมีรูปร่างหางของเครื่องบินอยู่บ้างเนาะตามข่าวนะ โอ้ยนะนายก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะครับบ้านขาเนาะ ก่อนหน้านั้นสำนักข่าวรอยเตอร์อ้างรายงานข่าวจากสำนักงาน ยอนฮับเครื่องบินสายการบินเจจูแอร์บรรทุกผู้โดยสารนะ175 คนลูกเรือ6คน เดินทางกลับจากประเทศไทยกำลังลงจอดที่สนามบินนานาชาติมูอัน ทางภาคใต้ของประเทศแล้วไถลออกนอกรันเวย์เนาะ ภาพที่สื่อท้องถิ่นเผยแพร่ให้เห็นควันลอยโขมงออกมาจากท้องเครื่องเปลวไฟลุกในหลายส่วน ส่วนสำนักงานดับเพลิงแห่งชาติแจ้ง เมื่อช่วงเช้านะเมื่อเช้านับถึงขนาดนั้นผู้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้เพียงแค่2คนเท่านั้นแหละ เป็นลูกเรือ1คนแล้วก็ผู้โดยสาร1คนนะแต่บางสำนักข่าวก็บอกว่าเป็นลูกเรือทั้ง2คนเนาะอันนี้ก็ รอดูอีกทีเนาะ สำนักงานระดมรถดับเพลิง32คันและเพิ่มจำนวนพนักงานดับเพลิงเข้าไปยังจุดเกิดเหตุที่สนามบินมูฮันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสำนักข่าวนะอันนี้คือกรุงเทพธุรกิจนะครับเพื่อนขาอันนี้คือ BBB ติดอ่ะ BBC ไทยนะเพื่อนขานะเขาก็ได้พาดหัวข่าวว่าอันนี้คือเพิ่งอัปเดตนะเพิ่งอัปเดตทั้งสองที่คือตอนนี้คือประมาณกี่โมงอ่ะที่ไทยก็คือที่ Nai Sweden คือ 9:30 นนะก็ที่ไทยก็คือประมาณบ่ายๆนะแต่ตอนนี้คือในเขาอัปเดตเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วไงนายก็เลยเอามาทำคลิปนะเพื่อนขาเนาะ เครื่องบินเจจูแอร์จากไทยไถลหลุดรันเวย์ในเกาหลีใต้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย124รายครับเพื่อนขาอันนี้คือ BBC ไทยเขาได้พาดหัวไว้นะเพื่อนขาเนาะ เครื่องบินบรรทุกผู้โดยสารทั้งหมดนะทั้งหมดคือ181คนนะรวมทั้งผู้โดยสารและก็ลูกเรือนะครับเพื่อนขาเนาะ เดี๋ยวนะเครื่องบินดังกล่าวมีของสายการบินเจจูแอร์เที่ยวบินที่ 7C2216 บรรทุกผู้โดยสาร175คนและก็ลูกเรือ6คนบินจากสนามบินนานาชาติท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพประเทศไทยเนาะ ดีแต่ว่าเห็นว่ามีคนไทย2คนนะที่เสียชีวิตมีคนไทย2คนนะเพื่อนขานะในตอนแรกคือที่ได้เขาจะได้ฟังข่าวก็คือคนไทยชอบไปเกาหลีนะช่วงปีใหม่ได้ว่าโอ้สงสัยคนไทยต้องหลายคนแน่เลยแต่ว่าคนไทยตามรายงานคือคนไทย2คนนะเพื่อนขาเนาะ และประสบอุบัติเหตุขณะกำลังลงจอดเวลาราว 9 โมงเช้าเนาะเห็นไหมข่าวรับปีใหม่เนาะวันที่29นะวันนี้เนาะ หัวหน้าหน่วยดับเพลิงของหมู่บ้านจียองฮอนกับรอยเตอร์ว่าพบผู้รอดชีวิต2คนเป็นลูกเรือเห็นไหม ใน BBC ใน BBC นะ BBC เขาจะบอกว่าลูกเรือ2คนนะแต่ในกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาบอกลูกเรือคนแล้วก็ ผู้โดยสารคนเนาะแต่เป็นชายกับหญิงอย่างละคนโดยทั้งคู่ได้รับการช่วยเหลือออกจากส่วนหางเพื่อหาส่วนหางของเครื่องนะที่กำลังลุกไหม้โดยเปลวเพลิงได้ดับลงภายใน13ก็เกิดเหตุเนาะ เกิดเหตุ9โมง9 10 11 12 13 4ชั่วโมงแล้วกว่าจะดับเพลิงได้เพื่อนค่ะ4ชั่วโมงเนาะ ก็คือ13ก็คือบ่ายโมงนะคือตามข่าวเนาะ มีเพียงส่วนหางเท่านั้นที่ยังคงรูปร่างเดิมไว้เล็กน้อยและส่วนอื่นๆของเครื่องบินแทบจะ จำไม่ได้เลยก็คือระเบิดหนักเพื่อนๆขาคือ ตอนที่ไหนได้ดูคลิปเพื่อนๆขาตอนที่ไหนได้ดูคลิปคือแบบว่าตอนที่มันแรงนะคือมันล้อมันไม่กลางนะทั้งด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้านะล้อมันไม่กลางเลยนะ แล้วก็มันคือส่วนท้องมันก็ถลายไปกับ รันเวย์นะคือความเร็วอ่ะมันเร็วนะมันเร็วเหมือนกับไม่เบรกเลยว่าไม่รู้ที่เหมือนกับไม่เบรกนะทีนี้มันก็ไปชนกับกำแพงเพื่อนๆคิดดูอ่ะความเร็วขนาดนั้นไปชนกับกำแพงอ่ะกำแพงสนามบินอ่ะเนาะมันจะเหลือหรือระเบิดแบบว่าไม่มีชิ้นดีมีแค่ส่วนหางนะก็ตามรายงานข่าวนะมีแค่ส่วนหางอ่ะที่มันคงรูปอยู่เนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่ไม่รู้สิส่วนใหญ่ถ้าเป็นเครื่องบินตกโน่นนี่นั่นคือ คนที่ส่วนหางอ่ะจะรอดชีวิตเนาะแต่มันก็มีโอกาสก็คือมีโอกาสรอดชีวิตคือส่วนหางส่วนใหญ่นะถ้าเกิดจากการกระทบจากส่วนหน้านะเพราะว่ามันบางทีส่วนหางมันก็อยู่ไกลบางทีก็แต่ว่ามันก็มีโอกาสรอดชีวิตคือคนส่วนใหญ่ก็จะนั่งส่วนหางเนาะ อันนี้ก็คือขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะสูญเสียรับปีใหม่จริงๆมีข่าวก็ข่าวเศร้านะเพื่อนข่าวเศร้านะอันนี้ก็คือ ก็เนาะอย่างว่าบางทีก็เนาะบางทีก็อยู่ผิดที่ผิดเวลาเหมือนที่นายว่าทุกคลิปบางทีก็อยู่ผิดที่ผิดเวลามันก็เกิดอะไรกับเราขึ้นได้เพื่อนนะ คลิปนี้ก็คือมาเล่าข่าว เล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนขานะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ